ก่อนอื่นนะคะต้องขอแสดงความเสียใจค่ะกับการสูญเสียครั้งใหญ่เมื่อนักร้องหนุ่มเสียงอบอุ่นนะคะอย่างคุณป๊อบ ปองกูลค่ะนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ประกาศข่าวร้ายว่าสูญเสียบุคคลสำคัญอันเป็นที่รักเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะโดยทางด้านของคุณป๊อบ ปองกูลนะคะนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะด้วยเผยข่าวร้ายของการสูญเสียบุคคลสำคัญในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์โดยระบุข้อความเอาไว้ว่าตื่นมารับข่าววันวาเลนไทน์ด้วยการจากไปของป้าติ๋วป้าติ๋วเป็นแม่บ้านของบ้านผมมาเป็น10ปีช่วงปลายปีที่แล้วป้าติ๋วขอลาไปหาหมอวันหนึ่งแล้วหลังจากวันนั้นป้าติ๋วก็ไม่เคยได้กลับมาบ้านอีกเลยเมื่อ2วันก่อนผมเข้าไปเยี่ยมแกที่โรงพยาบาลแกบอกว่ามันเป็นไปแบบนี้แล้วอ่ะคุณป๊อปป้าคงกลับมาหาไม่ได้แล้วแกบอกกับแม่ว่าฝากผมด้วยบอกกับน้องๆในบริษัทว่าฝากดูแลคุณป๊อปด้วยนะคะความโชคดีในความโชคร้ายที่เกิดขึ้นคือผมได้มีโอกาสบอกรักแกทันก่อนที่แกจะออกเดินทางไกลขอบคุณที่ดูแลครอบครัวผมมาอย่างดีเสมอมา มันเร็วเกินที่ครอบครัวเราจะทำใจได้ทันเดินทางดีๆนะครับป้าและหลังจากนั้นค่ะทางด้านของคุณป๊อบ ปองกูลนะคะนั้นก็ได้โพสต์รูปภาพค่ะขณะกรวดน้ำอยู่ที่วัดนะคะแล้วก็ระบุข้อความอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าวันนี้ตั้งใจจะมาทำบุญที่เชียงใหม่แล้วพรุ่งนี้จะกลับไปเล่าให้ป้าติ๋วฟังว่าเอาบุญมาฝาก แต่ตี 5กว่าๆวันนี้มีเบอร์ป้าติ๋วโทรมาใจหายวาบคิดว่าไม่ปกติแล้วแน่ๆโทรกลับไปไม่มีคนรับจนมารู้ว่าป้าติ๋วเสียแล้วใจหายมากเลยนะป้าจากสิ้นปีที่ป้าลาไปหาหมอวันหนึ่งแต่มันกลายเป็นสัปดาห์เป็นเดือนป้าบอกผมป้าเป็นซะแบบนี้ไปแล้วคุณป๊อปป้าไปทำงานไม่ได้แล้วแล้วต้องอยู่โรงพยาบาลวันนี้ป้าได้ออกแล้วนะไม่เจ็บไม่ปวดแล้วนะป้าได้กลับบ้านอย่างที่ป้าอยากกลับแล้วนะครับท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและก็ชาวเน็ตค่ะที่เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจอย่างมากมายสุดท้ายนะคะทีมข่าวไทยนิวบันเทิงของเราค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้ของคุณป๊อบ ปองกูลด้วยนะคะ